เบิ่งยายบัวยายเบิ่งยายบัวเบิ่งเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เลข3เนาะ
เออเห็นเห็นเห็น
นี่เนาะเลข 5นี่เนาะตัวนี้เนาะ
ตัวบักใหญ่เลยแม่น
โอ้ชัดกว่าเก่าครับท่านผู้ชมชัดกว่าเก่าครับผม ครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้พอเที่ยงก็เดินทางมาถึงศาลอากง29หรือว่าปู่เจกครับผมเพื่อว่าจะมาขอโชคขอลาภ คือพอเที่ยงมามื้อนี้บ่ได้นำ ร่างส่งหรือว่าปู่388มาส่งเอาครับท่านผู้ชม เพียงแต่ว่าจะมากับยายบัวครับมากับยายบัว2คนแล้วก็จะมาจุดธูป เพื่อว่าขอให้ปู่เจกไปบอก เพราะว่ามัน บางครั้งเนาะเพิ่นอาจจะบอกกันละแต่ว่าพอเที่ยงกับบ่ทั้งมั่นใจ อยากให้ปู่เพิ่นเขาไปบอกอีกครั้งหนึ่งหรือว่าคงไปบอกอีกครั้งหนึ่งอยู่ใน อาจจะเป็นในความฝันหรือว่า จะเบิ่งอยู่ในศาลนี่แหละครับผู้ชมเพื่อว่ามีตัวเลขตัวใดที่ มองเห็น ครับเพื่ออากงเพิ่นให้อีกครั้งหนึ่งเนาะเพื่อเป็นความมั่นใจไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเฮาจะไปกราบจุดธูปกราบขอ โชคขอลาภกับอากงซอนก่อนครับก่อนที่เฮาจะส่องเบิงที่บริเวณศาล ปู่เจกหรือว่าอากง29ครับผม นี่ครับวันนี้ก็เดินทางมากับยายบัว2คนครับผม มาแบบเงียบๆ เดี๋ยวครับท่านผู้ชมพอเที่ยงจะพาส่องเบิงตรงจุดที่ อากงเพิ่นบอกพอเที่ยงมื้อนั้นครับ ว่าเห็นเลขเป็นเลข35อยู่ตรงจุดนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ก็ยังมองเห็นอยู่ครับท่านผู้ชม ตามที่ปู่เจกเพิ่นบอกมือที่ว่าลงคุณแม่น่ะนะครับท่านผู้ชมที่แม่เราเดินทางมาไหว้วันตรุษจีนนำกันกับพ่อเทือง เพิ่นบอกตรงจุดนี้ครับว่าเห็นเป็นเลข35ครับแบบว่าปู่เจกเพิ่นลงคุณแม่ละเพิ่นก็มองเห็นครับผมนี่ครับเห็นบ่พอเทืองมาเบิ่งมื้อนี้ก็ยังเห็นอยู่ครับนี่ท่านผู้ชมนี่ตรงนี้จะเป็นเลข3ตรงนี้เป็นเลข5แห้งชัดเลยมื้อนี้ครับท่านผู้ชม ชัดเจนครับชัดเจนนี่หนึ่งอันนี้เป็น3ครับตรงนี้เป็น5เดี๋ยวพอเที่ยมสิซูมให้เบิ่งใกล้ๆครับท่านผู้ชมเนาะ โอ้ยเห็นบ่ครับท่านผู้ชมชัดเจนบ่ครับมาเบิ่งยายบัวยายเบิ่งยายบัวมาเบิ่ง เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เลข3เนาะ
เออ เห็นเห็นเห็น
นี่เนาะเลข 5นี่เนาะตัวนี้เนาะ
ตัวบักใหญ่เลยแม่น
โอ้ยชัดกว่าเก่าครับท่านผู้ชมชัดกว่าเก่าครับผม มื้อนั้นว่าชัดแล้วมื้อนี้ชัดแห้งกว่าเก่าครับผม เบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมให้เบิ่งเอาครับผม แล้วก็ขอให้ทุกท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันนี้พ่อเทืองก็เดินทางมากับยายบัว2คนนะครับ เพื่อว่ามาขอโชคขอลาภกับอากง หรือว่าปู่เจกเข้านี่แหละครับ พ่อเทืองกับมาซองอยู่ตรงจุดเก่าครับผมตรงจุดเก่าที่ วันที่11มื้อตรุษจีนนั่นครับที่คุณแม่เพิ่นมาลูบแล้วเพิ่นก็บอกมาเบิ่งเอาอยู่ตรงจุดนี้ครับ เห็นบ่ครับท่านผู้ชมเห็นบ่ชัดเจนบ่
นี่เป็นเลขเจ็ดนะ
ฮะ มัน735บ่ยาย
นี่ดิ
เนาะ
นี่เลขเจ็ดเห็นบ่
หรือจะเป็น735บ่นี่ครับตรงจุดนี้ยายบัวเห็นเป็นเลข7ครับนี่
นั่นน่ะเลขเจ็ดตัวบักใหญ่นี่
735บ่ครับ
เจ็ดตัวมาเริ่มเทิมเลยเลขเจ็ด
โอ้ยชัดเจนครับ 35นี่ เนาะยายเนาะ
แมน
อุ้ยแม่นี่ตัวใหญ่เลข7เนาะอยู่ข้างล่างเนาะ
แมน
เลข7อยู่ข้างล่างครับท่านผู้ชมและเลข5 ตัวใหญ่ตัว 3ตัว5 นี้ใหญ่มากครับ
ในความฝันนั่นเพิ่นก็บอกว่าให้มาลูบ ให้มาลูบเบิ่งใหม่
โอ้เพิ่นให้เพิ่นบอกยายบัวบ่
แม่นบอกมาลูบใหม่ยังว่า
อ๋อครับท่านผู้ชมในความฝันเพิ่นเข้าไปบอกเพิ่นบอกว่าให้มารูปใหม่ครับเพิ่นว่ามีเลขตรงจุดนี้
สามตัว
โอ้ที่ยายบัวบอกสู่ฟังเนาะ
แม่น
เมื่อวานนี้ครับยายบัวบอกสู่พ่อเที่ยงฟังอยู่พ่อเที่ยงบ่เข้าใจครับ ถึงพ่อมาถึงนะถึงเข้าใจครับว่า อากงเพิ่นให้เพิ่นไปเข้าความฝันยายบัวครับบอกว่าให้มาลูบเบิ่งใหม่ครับ เพราะว่าอยู่ตรงจุดนั้นมันจะมีเลขอยู่3ตัวคือมื้อนั้น ส่วนมากเห็นกันก็จะเห็นเป็น35อย่างเดียวเนาะยายบัวเนาะ
แม่น
พอมามื้อนี้เห็นเป็นเลข7อีกแม่นบ่
เลขเจ็ด
เป็น735เนาะ เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอา ตามสายตาพอเที่ยงกับยายบัวก็เห็นชัดเจนครับเห็นเป็น735แต่ว่าท่านผู้ชมทั้งบ้านอาจเห็นแตกต่างกับพอเที่ยงก็บ่ว่ากันเนาะ ท่านใดที่เห็นแตกต่างกันก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกกันเด้อครับท่านผู้ชม เพราะว่าจะได้มีโชคมีดวงไปนำกันได้หลายท่านเนาะ
เพิ่นบอกว่ามาลูบใหม่มันสิเห็นอีก3ตัว
โอ้เพิ่นไปบอกยายบัวแม่นบ่
แม่นเข้าฝันมื้อนั่นล่ะมื้อข้อยบอกเว้าสู่เจ้าฟังนั่นล่ะ
เพิ่นไปเข้าฝันบอกมื้อใด
วันที่ 12
โอ้12พอเฮาไป11เนาะเฮามา 11
แม่น 11เฮามาไปวันที่ 12
อ๋อ มา11แล้วก็ลวงมาเอาตอนกลางคืนอีกเนาะ
แม่น
มากลางคืนมันไปนอนก็บ่ค่อยได้พักผ่อนก็ได้พักผ่อนเต็มอิ่มก็เป็นกลางคืนวันที่12ครับก็เลยยายบัวฝันว่า ปู่เจ๊กเขาไปบอกในความฝันบอกว่าให้มาลูบเบิ่งไม้ครับ มาลูบเบิ่งไม้เพราะว่ามันมีเลขอยู่3ตัวครับน่าจะเป็น735นะครับท่านผู้ชม เห็นบ่ยายบัวเนาะ
แม่น
เอาซี่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งแน่ใส่เลข7ใส่เลข3ใส่เลข5
บังเนาะ
เอา เดี๋ยวจะให้ยายบัวเพิ่นซี่ให้เบิ่งครับท่านผู้ชม
นี่ได้เกตนี่
ตรงที่ยายบัวเห็นเป็นเลข 7ครับ
นี่ได้เกตนี่7นี่3นี่5
โอ้ยครับชัดเจนครับท่านผู้ชมโอ้ยเนาะ มื้อนี้เห็นชัดเจนก็มื้อนั้นอีกครับท่านผู้ชม ซึ่งมื้อนั้นคุณแม่บอกนั่นก็ยังบ่ทันเห็นเลข7ครับ เห็นอยู่เป็นประมาณ3 5แต่ว่าบ่ชัดเจนเท่ามื้อนี้ครับ3 5มื้อนี้จะเห็นเป็น735ยังที่ปู่เจ๊กเขาไปบอกยายบัวเลยครับท่านผู้ชม ว่าตรงจุดนี้จะมีเลขอยู่3โตครับผม ให้ยายบัวมาลูบเบิ่งใหม่ครับมื้อนี้ก็มาละครับ มาขอโชคขอลาภยายบัวก็ได้จุดธูปขอโชคกับ อากงเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยครับก็มาเห็นเป็น735นะครับท่านผู้ชม ชัดบ่ครับท่านผู้ชมชัดบ่ครับ โอ้ยมือพอเทื่องกับตีงเนาะ แต่ว่าตามสายตาพอเทื่องเบิงนี่ก็เห็นเป็น735ชัดครับท่านผู้ชม ชัด735ซึ่ง35นี่ตัวใหญ่เหมือนเกิ่งเลยครับท่านผู้ชม ต้นหยังก็ยายนี่ต้นนี้หยังก็เฮอ
ต้นบักเดือ
ต้นบักเดือ เดือหยังเกาะเดือ พระเที่ยงก็จำบ่ได้เนาะ เป็นไฮโพบ่
ให้เดือให้เดือแม่บัก
เดือโพบ่หรือไฮโพนี่ล่ะ
ให้โพบักเดือโพบัก
ครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่นี่แหละครับตรงจุดนี้แหละครับที่ปู่เจกไปเข้าฝันยายบัวบอกว่าให้มาลูบเบิ่งดีข้อมีอยู่3ตัวครับผมตัวเลข ก็ยังที่เห็นนี่แหละครับท่านผู้ชม735เดี๋ยวพระเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปส่องเบิ่งเนาะอยู่ลูกมะพร้าวเพราะว่าตอนกลางคืนนั้นเอามะพร้าวมา ถวายให้ปู่เจกแต่ว่าก็บ่ได้ เบิ่งครับ นั่งมืออันนั้นคือกันครับมือวันตรุษจีนนะวันที่11ตอนกลางวันนั้นก็บ่ได้เบิ่งวันนี้พอเที่ยงเลยจะขอส่องเบิ่งจักหน่อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพอเห็นตัวเลขอาจจะตรงกันกับอยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้ก็ได้ครับผมโอ้ยพอเที่ยงเกินบ่ถือยักเป็นต้นนี้อย่างเนาะ ซึ่งต้นนี้แหละครับที่ท่านผู้ชมที่ เจ้าของที่เพิ่นบอกว่าหลานเพิ่นมาผูกข้อเสียชีวิตอยู่ตรงจุดนี้แหละครับผมท่านผู้ชม ไปครับไปส่องเมืองอยู่ที่ลูกมะพร้าวครับผมท่านผู้ชมเนาะ ครับท่านผู้ชมก่อนที่ไปส่องเบิงอยู่ที่ลูกมะพร้าวยายบัวมาส่องอยู่ที่ลูกสมครับอยู่ที่เงาไม้นี่ครับผม ที่เอามาไหว้เจ้าที่เจ้าทางอยู่ที่ต้นไม้นี่ครับผมกับพอดีมาเห็นตรงจุดนี้ครับนี่ จะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งครับผม อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ว่าเป็นเลขตัวไหนเป็นเลขอะไร แต่ว่าตามสายตาพอเที่ยงเห็นนี่จะเห็นอยู่ประมาณ2ตัวติดกันเลยครับท่านผู้ชม จะเป็น2ตัวติดกันเลยนะครับท่านผู้ชมตรงจุดนี้นี่ดูดีๆกันนะครับ เบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อ พอเที่ยงคิดว่ามันอาจจะตรงกันกับเลขของที่อากงไปเข้าฝันกับ คุณลุงเจ้าของทีเลยครับท่านผู้ชม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้โปรดใช้วิจารณญาณและก็ให้ส่องเบิ่งด้วยสายตาของตัวเองครับผม ว่าตรงจุดนี้จะเป็นส้มครับ เป็นส้มเอามาไหว้เจ้าที่อยู่ที่โคนต้นไม้นะครับท่านผู้ชม บ่ได้อยู่ศาลครับอันนี้อยู่โคนต้นไม้ครับ พอดีก่อนจะไปส่องมะพร้าวก็มาเห็นพอดีครับเลยอยากเอาไปฝาก FC ท่านผู้ชมเนาะ ก็เบิ่งเอาครับผมเพราะเที่ยงคิดว่าเป็นตัวเลขแน่นอนครับ ตามสายตายายบัวแนมเบิ่งนี่ยายบัวเห็นเป็นตัวใดนี่อยู่ที่ลูกส้มนี่
เป็น 4 กับ 9
เป็น 49 บ่
แม่น 49
49 นี่มันก็ตรงกันกับเลขที่อากงเพิ่นเข้าไปบอกลุงเจ้าของที่แล้วเนาะ
แม่น
ที่มื้อนั้นวันตรุษจีนนั่นที่เพิ่นมาไหว้กับพ่อเทืองครับ เพิ่นก็มาเว้าให้ฟังว่าเพิ่นฝัน ตามจริงเพิ่นได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วล่ะครับ บ่ว่าจะเป็น 49 94 หรือว่า 35 พอดีเพิ่นฝัน ปู่เจ๊กก็เลยว่าได้แล้วเด้ในตัวเลข ก็อยู่ที่เพิ่นก็ซี้ไปที่ลอตเตอรี่ 49 กับ 35 นะครับท่านผู้ชม ซึ่งมาเบิ่งอยู่ส้มมื้อนี้ก็ตามสายตาพ่อเทืองก็ว่าเห็นเป็นเลข 49 คือกันล่ะครับ
ตัว 49 ตัวนี้คือเป็นเลข 2 นี่ตาเทือง
เออ
นี่
ข้างบนนั่นบ่
แม่นนี่
เนาะ
แม่น คือเลข 2 นี่
แม่นอยู่ แม่นอยู่ คือเลข 2 249 หรือว่าถ้าตัดเลนก็จะเป็น 9449 เนาะยายบัวเนาะ
แม่น
นี่ครับ เดี๋ยว ซึ่งอยู่นี่มันจะมีผลไม้อยู่สามลูกครับท่านผู้ชม
29 มันก็เป็นเลข
มันก็บ่มีเลยครับ นั่น คันตรงจุดอื่นก็บ่มีครับท่านผู้ชมเห็นบ่
แม่น
มันจะบ่มีครับ มันจะไม่มีนะครับท่านผู้ชม ไม่มี ก็มีอยู่ตรงจุดนี้จุดเดียวละครับที่ว่าเห็น ตัวนี้ก็ห่วย ตรงนี้มันก็เป็นคือตัวเลขอีกแท้ยายนี่ ห่วย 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 แม่นบ่วะ เบิ่งก่อนนะ พ่อเทืองเบิ่งก่อนนะ โอ้ย วางไว้ก็บ่ได้บัดนี้ ให้ยายบัวจับไว้ เอายายบัวจับไว้เบิ่ง ยายบัวจับไว้เบิ่ง บ่เป็น บ่คือ บ่คือ เพราะว่ามันบ่ค่อยชัดคือตัวนี้
มีจุดเดียวนี่ล่ะนี่
เออ นี่ ตัวนี้จึงชัดเจนนี่ นี่ครับท่านผู้ชม แม่นอยู่ครับ เบิ่งดีๆ คือจัง
เลข 9
มีสามตัวเลยครับ เอาจิ้มหน้าจอให้นะยาย มาจิ้มหน้าจอโทรศัพท์ โอ้ มาจิ้มหน้าจอ จิ้มหน้าจอพี่ จิ้มลงหน้าจอ เออ นั่นพอแล้ว ชัดเจนแล้ว
ปวดขา
ครับ ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสตาร์ด้า channel เด้อครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเนาะ ให้เฮ็ดคลิปดีๆ ตัวเลขเด็ดๆ มาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งต่อๆ ไปครับผม ครับ สุดท้ายนี้พ่อเทืองก็จะขอปิดคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม <coughs> คันบอกไปแน่ก็เสียงแหบเนาะ ก็จะขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณล่ะครับผม คลิปนี้พ่อเทืองก็จะขอตัวลาไปก่อนครับ พ้อกันใหม่ล่ะครับ คลิปหน้า อาจจะเป็นบักพร้าวครับ ไปส่องเบิ่งบักพร้าวเนาะ บักพร้าวนี่อาจจะเป็นอีกคลิปหนึ่งครับผม ครับ คลิปนี้พ่อเทืองก็ขอตัวลาไปละครับผม พ้อกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวพาไปส่องเบิ่งบักพร้าวละครับ ครับผม ตัวเลขมื้อนี้ที่พ่อเทืองมาจุดธูปขอโชคขอลาภกับยายบัว กับอากง 29 ก็จะเห็นอยู่ที่ต้นไม้คือเก่าครับ ตรงจุดเดิมครับ แต่ว่าเพิ่มเติมมาอีกคือเป็นเลข 7 ก็น่าจะเป็น 735 แล้วก็อยู่ที่ลูกส้มครับผม ก็เป็นที่ส้มนะครับ จะเป็น 249 ครับ เป็นเลขที่เคยเห็นอยู่แต่เก่าเลยครับท่านผู้ชม ครับ ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้นี่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสตาร์ดา channel หน่อยเด้อครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเนาะ ครับ คลิปนี้พ่อเทืองจะขอปิดคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกัน ของงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 ที่จะถึงนี่ครับ คือมื้ออื่นนี่แหละครับผม ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน มีโชคมีลาภกันสุผู้สุคน มีเงินมีทองใช้จ่ายกันสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ คลิปนี้พ่อเทืองขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ไปละครับ